สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาไปที่หนึ่งที่เรียกว่าสุดขั้วของโลกเลยก็ว่าได้
ที่ไหนคะเนี่ย
แอนตาร์กติกาครับทวีปที่เอ่อลึกลับ ห่างไกลแล้วก็เป็นที่เดียวเลยมั้งครับที่ไม่มีคนพื้นเมืองอยู่เลย
อ๋อ แอนตาร์กติกา ใช่เลยค่ะ ด้วยความที่มันทั้งไกล ทั้งเวิ้งว้าง มีแต่น้ำแข็งเนี่ยแหละค่ะ มันเลยเหมือนกับ อืม เป็นผ้าใบว่างๆ ให้คนเราเอาความคิด ความฝัน หรือแม้แต่ความกลัวไปวาดลงบนนั้น
น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เราจะมาดูกัน สอง มุมเลย มุมแรกคือข้อเท็จจริง ที่เรารู้ๆกันอยู่ ทั้งภูมิศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ การเมือง
ค่ะ
กับอีกมุมคือเอ่อโลกในจินตนาการ พวกทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ โดยเฉพาะที่กำลังฮิตฮิตกันเรื่องกำแพงน้ำแข็งกับโลกแบนนี่แหละครับ
อืม เรื่องนี้กำลังมาแรงเลยนะคะ
ใช่ครับ เราก็จะอ้างอิงจากข้อมูลหลาย ๆ อย่างเลย ทั้งวิชาการข่าวหรือแม้แต่กระทู้ในเน็ต เพื่อให้เห็นภาพรวมชัด ๆ ไปเลย
ดีเลยค่ะ เพราะยุคนี้การแยกแยะระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องแต่งนี่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะกับที่ที่คนเข้าถึงยากแบบแอนตาร์กติกาเนี่ย
งั้นเริ่มจากข้อมูลพื้น ๆ ก่อนเลยนะครับ แอนตาร์กติกานี่มันใหญ่แค่ไหนครับ
ใหญ่เป็นอันดับ ห้า ของโลกเลยนะคะ พื้นที่ก็ประมาณ สิบสี่ ล้านตารางกิโลเมตร
โห สิบสี่ ล้าน
ใช่ค่ะ ใหญ่กว่ายุโรปตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือถ้าเทียบกับออสเตรเลียก็ใหญ่กว่า สอง เท่าเลย
แล้วที่สำคัญคือพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นน้ำแข็ง
เกือบทั้งหมดเลยค่ะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นน้ำแข็ง แล้วน้ำแข็งนี่ก็หนามากๆ เฉลี่ยเกือบเกือบสองกิโลเมตร
สอง กิโล
ค่ะ คิดดูแล้วกันว่ามันเก็บน้ำแข็งไว้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโลก แล้วก็น้ำจืดอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโลกเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่ใหญ่อย่างเดียว แต่ยังสุดขั้วทุกอย่างเลยทั้งหนาวสุด แห้งสุด ลมแรงสุด แล้วก็
สูงสุดโดยเฉลี่ยด้วย
ใช่เลยครับ ถึงจะเต็มไปด้วยน้ำแข็งนะ แต่กลับถูกจัดว่าเป็นทะเลทราย
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าฝนหรือหิมะตกน้อยมากๆค่ะ เฉลี่ยปีหนึ่งแค่ สองร้อยมิลลิเมตรเอง
น้อยกว่ากรุงเทพอีกนะครับเนี่ย น้อยกว่าเยอะเลยค่ะ ส่วนเรื่องอุณหภูมินี่ไม่ต้องพูดถึง โหดมาก หน้าหนาวเฉลี่ยลบ หกสิบสาม องศาเซลเซียส
ลบหกสิบสาม
ค่ะ แล้วที่เคยวัดได้ต่ำสุดที่สถานีวอสต็อกก็ลบ แปดสิบเก้าจุดสอง องศา หรือถ้าจากดาวเทียมก็เคยได้เกือบเกือบลบ เก้าสิบห้า องศาเลย
โห ฟังแล้วหนาวแทนเลยครับ สภาพแบบนี้ก็เลยไม่มีคนพื้นเมืองอยู่จริง
ไม่มีเลยค่ะ จะมีก็แต่นักวิจัยประมาณพันถึงห้าพัน คนแล้วแต่ฤดูกาลกระจายอยู่ตามสถานีวิจัยต่างๆ ค่ะ
ๆ แล้วพวกสิ่งมีชีวิตอื่นๆล่ะครับ พอจะมีบ้างไหม
มีน้อยมากค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเล็กๆ จิ๋วๆ อย่างจุลินทรีย์ สาหร่าย เห็ดรา หรือสัตว์ตัวเล็กๆ ที่ทนสภาพสุดขั้วได้ พวกหมีน้ำ ไร หนอนตัวกลมอะไรแบบนี้
แล้วที่คนนึกถึงอย่างเพนกวินแมวน้ำล่ะครับ
อ๋อ พวกนั้นก็มีค่ะ แต่ก็จะอยู่ตามชายฝั่งเป็นหลัก ไม่ได้เข้าไปลึกถึงใจกลางทวีป คือความโดดเดี่ยวกับความสุดขั้วของมันนี่แหละค่ะ ที่ทำให้แอนตาร์กติกาเป็นเหมือนห้องทดลองธรรมชาติชั้นดีเลยสำหรับศึกษาเรื่องโลกเรื่องอวกาศ
ครับผมจากภูมิศาสตร์ ทีนี้มาดูประวัติศาสตร์กันบ้าง แนวคิดเรื่องดินแดนใต้สุดขอบโลก หรือที่เรียกว่า Terra Australis Incognita เนี่ย มันมีมานานแล้วใช่ไหมครับ ตั้งแต่สมัยกรีกโบราณเลย
ใช่ค่ะ มีมานานมาก ปรากฏในแผนที่เก่าๆด้วย แต่กว่าจะมีคนไปเห็นแผ่นดินจริง ๆ ก็อีกนานเลย
ใครเป็นคนแรกที่เห็นครับ
คนแรกที่ข้ามเส้น Antarctic Circle ไปได้คือกัปตันคุกค่ะ ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม แต่เขาก็ยังไม่เห็นแผ่นดินนะ
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ ส่วนคนที่เห็นแผ่นดินจริง ๆ แบบยืนยันได้เนี่ย เกิดขึ้นประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ แต่ก็ยังเถียงๆกันอยู่ว่าเป็นกลุ่มนักสำรวจรัสเซียหรือนายทหารเรืออังกฤษกันแน่ เพราะรายงานใกล้ ๆ กันมาก
อ๋อครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนเข้าไปมากขึ้น พวกนักล่าแมวน้ำ ล่าปลาวาฬ แล้วก็เข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุควีรบุรุษ
ใช่ค่ะ Heroic Age ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ยุคนี้มีชื่อดัง ๆ เยอะเลย ทั้งแชคเคิลตัน สกอต อามุนเซน
ซึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือการแข่งขันกันไปให้ถึงขั้วโลกใต้
ถูกต้องค่ะ เป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมาก แล้วก็น่าเศร้าด้วย
ใครถึงก่อนนะครับ
โรอัลอามุนเซน ชาวนอร์เวย์ค่ะ ไปถึงก่อนในเดือนธันวาคม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
แล้วสกอตล่ะครับ
โรเบิร์ต ฟอลคอน สกอต ชาวอังกฤษ ไปถึงช้ากว่าประมาณเดือนหนึ่งค่ะ แล้วโศกนาฏกรรมก็คือ ทีมของสกอตเสียชีวิตทั้งหมดเลยตอนเดินทางกลับ
โห แสดงว่ามันอันตรายมาก ๆ จริง
มาก ๆ ค่ะ เป็นบทเรียนราคาแพงเลยถึงความโหดร้ายของธรรมชาติที่นั่น
ๆ ยังมีเรื่องอื่น ๆ อีกใช่ไหมครับ อย่างเรื่องเรือ Endurance ของ Shackleton
ใช่ค่ะ เรื่องนั้นก็สุดยอดมาก เรือติดน้ำแข็ง ต้องทิ้งเรือ แล้วพาลูกเรือเอาชีวิตรอดกันเป็นปีๆ กว่าจะได้รับความช่วยเหลือ
หรืออย่างมอสันที่ต้องเดินกลับคนเดียวเป็นร้อยไมล์
ค่ะ หลังจากเสียเพื่อนร่วมทีมไป ฟังดูแล้วประวัติศาสตร์ช่วงนั้น มันขับเคลื่อนด้วยความทะเยอทะยานส่วนตัวแล้วก็ศักดิ์ศรีของชาติด้วยนะคะ
ครับผม มันเหมือนการเปลี่ยนผ่านจากยุคสำรวจหาอาณานิคม มาเป็นการแข่งขันทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็เรื่องภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ แล้วสภาพแวดล้อมที่นั่นก็เป็นบททดสอบขีดจำกัดของมนุษย์จริง
แล้วปัจจุบันล่ะครับ สถานะทางภูมิรัฐศาสตร์เป็นยังไงบ้าง ยังมีใครอ้างสิทธิ์ในดินแดนอยู่ไหม
ๆ ยังมีอยู่ค่ะ มี เจ็ด ประเทศที่อ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ต่างๆ มีอังกฤษ ฝรั่งเศส นอร์เวย์ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ชิลี แล้วก็อาร์เจนตินา
ซึ่งพื้นที่มันก็ทับซ้อนกันบ้าง
ใช่ค่ะ มีส่วนที่ทับซ้อนกัน แล้วก็มีส่วนที่ไม่มีใครอ้างสิทธิ์เลย คือ Marie Byrd Land
แต่ทั้งหมดนี้มันอยู่ภายใต้กรอบที่เรียกว่า สนธิสัญญาแอนตาร์กติกใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ Antarctic Treaty ลงนามกันปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า มีผลบังคับใช้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด
สนธิสัญญานี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
มันเป็นผลพวงมาจากปีธรณีฟิสิกส์สากล International Geophysical Year ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด ที่หลาย ๆ ประเทศร่วมมือกันศึกษาโลก แล้วก็เห็นว่าแอนตาร์กติกาเนี่ยควรกำหนดสถานะให้ชัดเจนไปเลย
เป้าหมายหลักของสนธิสัญญาคืออะไรครับ
หลักๆเลยคือหรือเฮ้ยอันไอแอนตาเป็นเขตสันติภาพค่ะ เน้นความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์ ห้ามกิจกรรมทางทหารทุกชนิด ห้ามทดลองอาวุธนิวเคลียร์ แล้วก็มีพิธีสารมาดริดปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ที่สำคัญมากคือห้ามทำเหมืองแร่ แล้วก็เน้นเรื่องปกป้องสิ่งแวดล้อมด้วย
ฟังดูดีมากเลยนะครับ เป็นระบบที่เหมือนจะลงตัว
เออในหลักการก็ใช่ค่ะ แต่ในทางปฏิบัติมันก็มีความซับซ้อนอยู่เหมือนกัน
ซับซ้อนยังไงครับ
อย่างแรกเลยสนธิสัญญาเนี้ยเขาไม่ได้ยกเลิกการอ้างสิทธิ์เดิมนะคะ แค่พักเอาไว้เฉยๆ แล้วก็ห้ามไม่ให้อ้างสิทธิ์ใหม่ อันนี้เป็นประเด็นที่อืมค่อนข้างอ่อนไหว
อ๋อ ครับ
แล้วก็อย่างที่นักเขียนซาร่าวีเลอร์เคยบอกไว้ว่า วิทยาศาสตร์อาจจะเป็นเหมือนฉากหน้า แต่จริง ๆ แล้วการเมืองระหว่างประเทศนี่แหละที่เป็นแรงขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลัง
หมายความว่ายังไงครับ
ก็คือแม้จะบอกว่าเน้นวิทยาศาสตร์ แต่การคงอยู่ของสถานีวิจัย การส่งกำลังบำรุง ซึ่งบางทีก็ต้องใช้เครื่องมือของทหาร มันก็เป็นการแสดง presence หรืออิทธิพลของประเทศนั้นๆ ในพื้นที่อยู่ดีนะคะ อย่างที่นักวิทยาศาสตร์ปีเตอร์เนฟก็ยอมรับว่าการส่งกำลังบำรุงทางทหารมันจำเป็น
เข้าใจแล้วครับ คือเบื้องหน้าเป็นวิทยาศาสตร์ แต่เบื้องหลังก็ยังมีการเมืองอยู่ แล้วความท้าทายตอนนี้ล่ะครับ มีอะไรน่ากังวลบ้าง
หลักๆ ก็คงเป็นเรื่องภาวะโลกร้อนค่ะ ที่อาจจะทำให้การเข้าถึงทรัพยากรในอนาคตมันง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประมงหรืออาจจะแร่ธาตุซึ่งตรงนี้ก็เริ่มเห็นความตึงเครียดแล้ว
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างการประชุม ซี ซี เอ เอ็ม แอล อาร์ ที่ดูแลเรื่องทรัพยากรทางทะเลในมหาสมุทรใต้ ก็มักจะมีประเด็นที่รัสเซียกับจีนคัดค้านมาตรการอนุรักษ์ หรือมาตรการที่เกี่ยวกับการรับมือโลกร้อนอยู่บ่อยๆ
อืม
แล้วก็ยังมีความกังวลเรื่องงานวิจัยที่อาจจะมีวัตถุประสงค์แฝง หรือที่เรียกว่า dual use ด้วยค่ะ แล้วก็อนาคตของสนธิสัญญาเองหลังปี สองพันสี่สิบแปด ที่พิธีสารมาดริดเรื่องการห้ามทำเหมืองอาจจะถูกนำมาทบทวนได้ ก็ยังไม่แน่นอน
โห ฟังดูซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยครับ ทีนี้ขอเปลี่ยนเกียร์นิดนึง ไปสู่บทบาทของแอนตาร์กติกาในฐานะ ดินแดนแห่งจินตนาการบ้าง ทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นเหมือนศูนย์รวมทฤษฎีแปลกๆเยอะแยะเลยครับ
ก็อย่างที่บอกตอนแรกค่ะ เพราะมันไกล คนเข้าไม่ถึง พอมีช่องว่างของความรู้ คนก็เลยเติมจินตนาการลงไปง่าย
เหมือนที่ว่างให้ต่อเติมเรื่องราว
ประมาณนั้นเลยค่ะ อย่างนักสำรวจยุคเก่า Apsley Cherry Garrard ก็เคยเขียนทำนองนี้ไว้ หรือเดี๋ยวนี้นักวิทยาศาสตร์อย่างดรเนสที่เล่น TikTok ก็โดนถามบ่อยมาก เรื่องกำแพงน้ำแข็ง เรื่องมีความลับปิดบังอยู่อะไรแบบนี้
มีทฤษฎีเก่าๆไหมครับ ที่เกี่ยวกับแอนตาร์กติกา
มีค่ะ ที่คลาสสิกเลยก็คือโลกกลวงหรือ Hollow Earth
โลกกลวง
ใช่ค่ะ คนเสนอชื่อจอห์นคลิฟซิมส์จูเนียร์เป็นทหารอเมริกันสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า เขาเชื่อว่าโลกเรากลวงและมีทางเข้าอยู่ที่ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ เข้าไปแล้วจะเจอโลกข้างในที่อุดมสมบูรณ์
โห แล้วมีคนเชื่อเหรอครับ
ก็มีอิทธิพลพอสมควรเลยค่ะ โดยเฉพาะกับพวกนักเขียนอย่างเอ็ดการ์ อลันโพก็เอาไปเขียนนิยาย
แล้วทฤษฎียุคใหม่ๆล่ะครับ ส่วนใหญ่เกี่ยวกับอะไร
มักจะไปผูกกับเรื่องทหารค่ะ โดยเฉพาะปฏิบัติการของพลเรือเอกริชาร์ดเบิร์ดนักบินนักสำรวจชาวอเมริกันคนดัง
เขาทำอะไรเหรอครับ
เขานำปฏิบัติการใหญ่ชื่อ Operation High Jump ไปแอนตาร์กติกาหลังสงครามโลกครั้งที่ สอง ไม่นานแล้วก็มี Deep Freeze ในยุค ห้าสิบสิกที ทีนี้ก็เลยกลายเป็นพล็อตเรื่องเลยค่ะว่าเบิร์ดไปเจอ ยู เอฟ โอ ไปเจอทางเข้าโลกกลวง หรือไปรบกับฐานทัพนาซีลับที่นั่น
เดี๋ยวๆ มีเรื่องนาซีด้วยเหรอครับ อันนี้จริงแค่ไหนครับ
อันเนี้ยมีมีมูลความจริงอยู่นิดเดียวนิดเดียวค่ะ คือนาซีเคยส่งคณะสำรวจไปจริง ชื่อชวาเบนแลนด์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ไปแถวแถวโดรนดิงมอดแลนด์ แล้วก็อ้างกรรมสิทธิ์ด้วย แต่ก็ถูกยกเลิกไปหลังสงคราม มีการโปรยธงสวัสดิกะลงบนน้ำแข็งจริง
แต่ไม่ได้สร้างฐานทัพลับ
ไม่เคยมีหลักฐานอะไรแบบนั้นเลยค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ เรื่องเล่ามันชอบเอามาผสมกัน กลายเป็นว่านาซีหนีไปสร้างฐานลับใต้ดิน สร้าง ยู เอฟ โอ ร่วมมือกับมนุษย์ต่างดาวอะไรเป็นโน่นเลย
ทำไมเรื่องพวกนี้มันถึงยังอยู่ได้ล่ะครับ ทั้งๆที่ฟังดูไม่น่าเชื่อ
ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากความไม่ไว้วางใจรัฐบาลหรือสถาบันต่างๆนะคะ แล้วอีกส่วนนึงคือคนเราอาจจะต้องการคำอธิบายที่มันเออน่าตื่นเต้นสำหรับสิ่งที่ดูว่างเปล่าหรือไม่เข้าใจ
เหมือนเติมมังกรลงในแผนที่
ใช่เลยค่ะ คล้ายๆ กับที่สมัยก่อนวาดรูปมังกรหรือเขียนว่า Hic sunt Dracones ที่นี่มีมังกร ลงบนแผนที่ในส่วนที่ไม่รู้จัก คือเติมความลึกลับความอันตรายลงไปในช่องว่าง หรืออาจจะมีความต้องการลึกๆ ที่อยากให้ขั้วโลก มันยังเป็นดินแดนที่ยังไม่ถูกค้นพบทั้งหมด ยังมีอะไรซ่อนอยู่
พูดถึงจินตนาการสุดขั้วก็ต้องมาถึงเรื่องกำแพงน้ำแข็งกับทฤษฎีโลกแบนแล้วล่ะครับ แนวคิดนี้มันเกี่ยวกับแอนตาร์กติกายังไงนะครับ
คือสำหรับคนที่เชื่อเรื่องโลกแบนนะคะแอนตาร์กติกาไม่ใช่ทวีปกลมๆที่อยู่ขั้วโลกใต้นะ
เอ้า แล้วเป็นอะไรครับ
เขาเชื่อว่าโลกเราเป็นแผ่นจานแบนๆค่ะ แล้วแอนตาร์กติกาก็คือกำแพงน้ำแข็งขนาดยักษ์ที่ล้อมรอบขอบของจานโลกเอาไว้
ล้อมไว้ทำไมครับ
ก็เพื่อกั้นไม่ให้น้ำทะเลในมหาสมุทรมันไหลตกขอบโลกออกไปไงคะ
โห คิดไปได้ไกลมาก แล้วในจินตนาการของเขามีอะไรอยู่นอกกำแพงน้ำแข็งนั้นไปอีกไหมครับ
มีค่ะ มีการวาดแผนที่แฟนตาซีออกมาเลย วาดพ้นกำแพงน้ำแข็งไปแล้ว มีดินแดนอื่นๆ อีกเพียบเลย อย่างใน Reddit ก็มีคนตั้งชื่อแปลกๆ เยอะแยะ ทั้งเค้ก มู อาสการ์ด แอตแลนติส คือปนกันมั่วไปหมดเลยค่ะ ทั้งตำนานเรื่องแต่งทฤษฎีสมคบคิดอื่นๆ
ฟังดูหลุดโลกจริง ๆ ครับ แล้วทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เขาอธิบายเรื่องกำแพงกั้นน้ำนี่ยังไงครับทำไมน้ำทะเลถึงไม่ไหลออกไป ถ้าโลกแบนจริง
หลักการง่ายๆเลยค่ะ สิ่งที่ยึดน้ำทะเลไว้บนโลกเราไม่ใช่กำแพงอะไรทั้งนั้น แต่คือแรงโน้มถ่วงค่ะ
แรงโน้มถ่วง
ใช่ค่ะ แรงโน้มถ่วงของโลกดึงทุกอย่างเข้าหาศูนย์กลางของมันทำให้โลกเราเป็นทรงกลม หรือเกือบกลม แล้วก็ดึงเอาน้ำมหาศาลนี่แหละค่ะ ให้อยู่บนพื้นผิวโลกได้
ไม่เกี่ยวกับกำแพงเลย
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นด้วยว่าพื้นดินทุกที่ต้องสูงกว่าระดับน้ำทะเล มีตั้งหลายประเทศอย่างเนเธอร์แลนด์ พื้นที่เยอะแยะเลยที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าน้ำจะไหลท่วมตลอดเวลา เพราะมีปัจจัยอื่นควบคุมอยู่
โอเค ชัดเจนเรื่องกำแพงน้ำแข็ง ทีนี้ถ้าสมมติเล่น ๆ นะครับ สมมติว่าโลกแบนจริง ๆ แบบที่เขาว่า ผลกระทบหลัก ๆ เลยเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างครับ เอาแบบไม่ต้องลงรายละเอียดทุกข้อก็ได้
เอาที่กระทบจังๆเลยนะคะ อย่างแรกเลย ฟิสิกส์จะรวนไปหมด แรงโน้มถ่วงมันจะไม่ดึงเราลงพื้นแบบทุกวันนี้ แต่มันจะดึงเข้าหาจุดศูนย์กลางของแผ่นโลก ซึ่งก็คือแถวๆขั้วโลกเหนือ
แล้วจะเป็นยังไงครับ
นี้
โห แค่นี้ก็แย่แล้วนะครับ
ยังมีอีกค่ะ อย่างที่สอง โลกจะไม่มีกรอบป้องกัน ถ้าโลกแบนๆไม่หมุนเป็นทรงกลม มันก็จะไม่มีแกนกลางที่เป็นเหล็กหลอมเหลวหมุนวน เพื่อสร้างสนามแม่เหล็กโลก
ซึ่งสนามแม่เหล็กสำคัญมาก
สำคัญสุดๆ ค่ะ มันช่วยปกป้องรังสีอันตรายจากอวกาศ จากดวงอาทิตย์ ถ้าไม่มีสนามแม่เหล็กเราจะโดนรังสีเต็มๆ บรรยากาศก็จะค่อยๆ ถูกลมสุริยาพัดหายไป โลกก็จะป้องกันอุกกาบาตได้น้อยลงด้วย
แล้วเรื่องการเดินทางการนำทางล่ะครับ
พังหมดค่ะ เข็มทิศจะชี้ไปที่ศูนย์กลางอย่างเดียวไม่ได้ชี้เหนือใต้แบบนี้ ดาวเทียม จี พี เอส โคจรรอบโลกแบนๆไม่ได้ ก็จะตกใส่โลก สัตว์ที่ใช้สนามแม่เหล็กนำทางอย่างนกก็จะหลงทิศทาง
ระบบนิเวศก็คงพังไปด้วย
แน่นอนค่ะ ถ้าโลกไม่หมุน ไม่เอียงแกน ก็ไม่มีฤดูกาล อากาศก็จะเหมือนเหมือนกันหมด กระแสน้ำกระแสลมจะเปลี่ยนไปหมด อาจจะไม่มีฝนเลย โลกกลายเป็นทะเลทรายแห้งๆทั้งหมด
ฟังดูหายนะมาก ๆ เลยครับ
แต่มันมีประเด็นที่อาจจะน่ากลัวกว่าภัยธรรมชาติพวกนี้นะคะ
อะไรเหรอครับ
คือวิกฤตความเชื่อมั่นค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าโลกแบนจริงอย่างที่เขาว่า มันแปลว่าต้องมีการสมคบคิดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์เลยนะ เพื่อหลอกคนทั้งโลกว่าโลกกลม
ใครจะไปทำเรื่องใหญ่ขนาดนั้นได้ครับ
นั่นน่ะสิคะ มันต้องเกี่ยวข้องกับคนเป็นล้านๆ ทั้งนาซานักวิทยาศาสตร์ นักบินอวกาศ คนที่ทำงานในโครงการอพอลโลตั้ง สี่แสนคน หน่วยงานอวกาศของประเทศอื่นๆ ทั่วโลก หรือแม้แต่คนธรรมดาที่ส่งบอลลูนขึ้นไปถ่ายรูปโลก ถ้าทั้งหมดนี้โกหกเรา แล้วเราจะเชื่อใจใครหรือเชื่ออะไรได้อีก นี่คือผลกระทบทางสังคมที่น่ากลัวมากนะคะ
อ่าจริงด้วยครับ น่าคิดมาก ๆ เอาล่ะครับ เราเดินทางจากข้อเท็จจริงไปสู่จินตนาการสุดขอบ แล้วก็วกกลับมาสู่ความเป็นจริงที่เอ่ออาจจะน่ากังวลกว่าทฤษฎีสมคบคิดทั้งหมดที่เราคุยกันมา นั่นคือภัยคุกคามที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ กับแอนตาร์กติกาในตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือภาวะโลกร้อน ที่กำลังส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ชัดเจนมาก ๆ ต่อทวีปน้ำแข็งแห่งนี้
แอนตาร์กติกามันสำคัญยังไงครับในการศึกษาเรื่องโลกร้อน
มันเหมือนเป็นคลังข้อมูลประวัติศาสตร์โลกชั้นดีเลยค่ะ โดยเฉพาะจากสิ่งที่เรียกว่าแกนน้ำแข็งหรือ ice cores
แกนน้ำแข็ง
ค่ะ นักวิทยาศาสตร์เขาจะเจาะน้ำแข็งลงไปลึกเป็นกิโลกิโลเลย แล้วในชั้นน้ำแข็งที่ทับถมกันมาเป็นแสนเป็นล้านปีเนี่ย มันมีฟองอากาศเล็กๆ ที่เก็บตัวอย่างบรรยากาศในอดีตไว้ได้
เหมือน Time Capsule
ใช่เลยค่ะทำให้เราศึกษาได้ว่าสภาพอากาศในอดีตเป็นยังไง คาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ อุณหภูมิเท่าไหร่ มันช่วยให้เราเข้าใจการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศในอดีต แล้วก็คาดการณ์อนาคตได้แม่นยำขึ้น
แล้วสถานการณ์ปัจจุบันที่แอนตาร์กติกาเป็นยังไงบ้างครับ ผลกระทบที่เห็นชัดๆ เลย
ที่น่ากังวลมากที่สุดตอนนี้คือการละลายอย่างรวดเร็วของธารน้ำแข็งค่ะ โดยเฉพาะทางฝั่งตะวันตกของทวีป หรือ West Antarctica บริเวณทะเลอามุนเซน Amundsen Sea
มันละลายเร็วกว่าปกติเหรอครับ
เร็วกว่ามากค่ะ แล้วก็มีอัตราเร่งด้วย นักวิจัยเก่งๆ อย่างอีริกริกโนจากนาซาถึงกับเคยบอกว่าธารน้ำแข็งใหญ่ๆสำคัญสำคัญตรงนั้น อย่างทเวตส์ที่ได้ฉายาว่า Doomsday Glacier หรือธารน้ำแข็งวันสิ้นโลกนะคะ
โอ้โห ชื่อน่ากลัวจังครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมีพายไอซ์แลนด์ สมิธ อีกหลายธารน้ำแข็งที่กำลังละลายเร็วมาก จนอาจจะเรียกว่าเกินจุดที่จะแก้ไขกลับคืนมาได้แล้ว
Past the point of no return.
เกินจุดที่จะแก้ได้แล้ว หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าต่อให้เราหยุดปล่อยก๊าซเรือนกระจกวันนี้เลย มันก็อาจจะสายเกินไปที่จะหยุดการละลายของธารน้ำแข็งส่วนนี้แล้วนะครับ มันเหมือนกับว่ากระบวนการมันเริ่มขึ้นแล้ว แล้วมันจะดำเนินต่อไปจนกว่าน้ำแข็งส่วนนั้นจะหายไป
สาเหตุหลักๆ คืออะไรครับ ทำไมมันถึงละลายเร็วขนาดนั้น
ปัจจัยสำคัญเลยคือกระแสน้ำอุ่นในมหาสมุทรค่ะ อุณหภูมิน้ำทะเลมันสูงขึ้น แล้วกระแสน้ำอุ่นเนี่ยมันไหลเข้าไปปะทะฐานของธารน้ำแข็งจากด้านล่าง กัดเซาะให้น้ำแข็งมันบางลง แล้วก็แตกออกง่ายขึ้น
อ๋อ ละลายจากข้างล่าง ใช่ค่ะ ประกอบกับลักษณะภูมิประเทศใต้น้ำแถบนั้น มันไม่มีสันเขาหรือแนวหินใต้น้ำมาช่วยชะลอธารน้ำแข็งไว้เหมือนบางที่ มันก็เลยยิ่งไหลลงทะเลเร็วขึ้นไปอีก
แล้วถ้าน้ำแข็งส่วนนี้มันละลายหมดจริง ๆ จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ผลกระทบใหญ่หลวงเลยค่ะ ประเมินกันว่าเฉพาะน้ำแข็งจากฝั่งตะวันตกส่วนนี้ถ้าละลายหมดนะ จะทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกสูงขึ้นได้มากกว่า หนึ่งจุดสอง เมตร
หนึ่งจุดสอง เมตร แค่จากส่วนนั้นส่วนเดียว
ใช่ค่ะ แค่จากส่วนนั้นยังไม่นับรวมส่วนอื่น ๆ ของแอนตาร์กติกาหรือจากกรีนแลนด์อีกนะคะ คิดดูว่ามันจะกระทบเมืองชายฝั่ง ชุมชนชายฝั่งทั่วโลกมากแค่ไหน แล้วยังส่งผลต่อการไหลเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรใต้อีกด้วย
แล้วนักวิทยาศาสตร์เขาพยายามสื่อสารเรื่องเร่งด่วนขนาดนี้ยังไงครับ ท่ามกลางกระแสข้อมูลเท็จทฤษฎีสมคบคิดที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้
ก็มีความพยายามมากขึ้นนะคะ ที่จะใช้ช่องทางใหม่ ๆ อย่างโซเชียลมีเดียเพื่อสื่อสารข้อเท็จจริงให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่อย่างดรเนฟที่พูดถึงไป ก็พยายามตอบคำถาม อธิบายเรื่องยาก ๆ ให้เข้าใจง่ายใน TikTok
ได้ผลไหมครับ
ก็คงได้ผลบ้างค่ะ แต่เขาก็ยอมรับนะคะว่ามันท้าทายมาก คือการให้ข้อมูลอย่างเดียว บางทีมันอาจจะไม่พอที่จะเปลี่ยนใจคนที่เขาเชื่อเรื่องอื่นไปแล้วมาก ๆ หรือคนที่ไม่ไว้วางใจวิทยาศาสตร์ หรือรัฐบาลอยู่แล้ว
อืม เข้าใจเลยครับ แล้วในทางการเมืองล่ะครับ ผ่านกลไกของสนธิสัญญาแอนตาร์กติก มีความคืบหน้าในการรับมือเรื่องโลกร้อนที่กระทบแอนตาร์กติกาโดยตรงไหม
เอ่อต้องบอกว่ายังค่อนข้างช้าค่ะ แม้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แต่การจะตกลงออกมามาตรการอะไรในระดับนานาชาติมันมักจะติดขัด
ติดขัดเรื่องอะไรครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะ บางประเทศอาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่องทรัพยากรในอนาคต หรือมีมุมมองทางการเมืองที่แตกต่างกัน ก็เลยทำให้การตกลงเรื่องมาตรการอนุรักษ์ที่เข้มแข็ง หรือการแก้ไขปัญหาโลกร้อนในกรอบของสนธิสัญญามันเป็นไปได้ยากหรือล่าช้ามากๆ
ครับผม วันนี้เราก็ได้สำรวจแอนตาร์กติกากันไปหลายมิติเลยนะครับ ตั้งแต่การเป็นทวีปน้ำแข็งที่ไกลสุดขอบโลก เป็นสนามประลองของนักสำรวจ เป็นเวทีการเมืองวิทยาศาสตร์ แล้วก็วกไปสู่การเป็นเอ่อจอฉายภาพจินตนาการความเชื่อความกลัวของมนุษย์เรา
ใจค่ะ มันสะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์เรามีปฏิสัมพันธ์กับดินแดนที่เราไม่รู้จักดีได้หลากหลายรูปแบบจริง ๆ ทั้งพยายามค้นหาความจริง แล้วก็ทั้งสร้างเรื่องเล่าขึ้นมาเติมเต็ม
และสุดท้ายก็กลับมาสู่ความจริงที่ว่า ภัยคุกคามที่อาจจะน่ากลัวที่สุดสำหรับแอนตาร์กติกา และสำหรับโลกเรา อาจจะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในจินตนาการ หรือทฤษฎีสมคบคิดเหล่านั้นเลย
แต่คือสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่จริง ๆ คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่วิทยาศาสตร์กำลังพยายามบอกเราอยู่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ในตอนท้ายนี้อยากจะลองทิ้งคำถามชวนคิดไว้นิดนึงค่ะ คือในขณะที่นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามเจาะแกนน้ำแข็งให้ลึกลงไปเรื่อยๆ เพื่ออ่านบันทึกประวัติศาสตร์ของโลกเมื่อล้านปีก่อน พยายามทำความเข้าใจอนาคตของโลกเราภายใต้การเปลี่ยนแปลงนี้
ครับ
มันจะเป็นไปได้ไหมคะว่า ในที่สุดแล้วเรื่องราวที่ทรงพลังที่สุด ที่จะส่งผลกระทบต่อจิตสำนึกของผู้คนทั่วโลกมากที่สุด ที่มาจากแอนตาร์กติกาเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ตำนานเรื่องโลกกลวง ฐานทัพลับ หรือกำแพงน้ำแข็ง แต่คือความจริงทางวิทยาศาสตร์ที่เรากำลังค้นพบ เกี่ยวกับอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของโลกเรานี้เอง บางทีการค้นพบเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องเล่าที่สำคัญที่สุด ที่ทวีปน้ำแข็งแห่งนี้กำลังบอกเราอยู่ก็ได้นะคะ